สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะ ก็อยู่กับช่อง PunPun Sunshine ค่ะ วันนี้นะคะน้องปันนะคะ ก็จะมารีวิวสกุชชี่ อี พี สองนะคะ ตามที่สัญญากันไว้เนาะคะ จาก อี พี ที่หนึ่งนะที่น้องปันรีวิวสกุชชี่แพนด้านี้ไปนะคะ ก็อันนี้นะคะก็จะเป็นสกุชชี่ขนมปังนั่นเองนะคะ ที่จริงแล้วอันนี้มันเป็นพวงกุญแจนะ แต่น้องปันไปถอดออกนะคะ นะคะ ก็ แล้วก็รอยปีแต่ว่าอันนี้ไม่ค่อยมีรอยขาดนะ แค่ตรงนี้เองอะเออหนึ่งจุดนะ แต่ก็แต่ว่าจะไม่ค่อย slow เท่าไหร่นะ แต่ว่าก็ถือว่ายังพอใช้ได้นะ เพราะแบบว่าเวลามันบีบว่าเฮ้ยแบบว่ามันมีลายนิ้วอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวให้ดูความ slow นะคะว่าจะเป็นยังไง เออ เห็นป่ะเนี่ยคือว่ามันเก็บลายนิ้วที่ว่าเราบีบอะ เนี่ยเออมันมีหลุมนิ้วนะที่เราบีบไป เนี่ย แต่ที่จริงแล้วตอนแรกมันมีงานด้วยนะ แต่น้องมันเป็นไปแกะออกเพื่อแบบว่าเวลา แบบว่าเวลามันเล่นมันรู้สึกแบบว่ามันติดไม้ติดมือค่ะว่าเหนียวเหนียวไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ก็เลยไปแกะหมดเลย <laughs> ตอนแรกก็กะว่ากะเอ้ยเหลือนิดนึงแต่แกะไปแกะมาหมดเลย แล้วก็บีบยิ่งบีบ <laughs> นะคะ ก็คือตรงเนี้ยมันก็จะแห้งๆ มันก็เลยแข็งเนาะน้องปันก็เลยชอบบีบด้านนี้มากกว่านะคะ นี่ นะคะแต่ก็ถือว่าก็ยังมีขาดอีกหนึ่งจุดนะ ลืมไปเออนอกจากตรงนี้แล้ว อันนี้ปริเฉยๆนะ ก็ยังมีรอยเล็บที่เราแบบว่าเออเผลอจิกไปอ๋ออีกสองจุดนะ นี่ตรงนี้อ่าฮะ นี่เป็นรอยเล็บจิกนะ แยกกันนะ <laughs> นี่สองจุดเลยนะคะ นะคะ ก็ตรงหน้าก็จะแข็งๆหน่อยนะ เพราะว่าแบบว่าอาจจะใส่สีเยอะด้วยแล้วก็เนี่ยมันจะ เก่าแล้วนะ อาจจะเก่าแล้ว ด้านหลังแบบว่ายังเนียนๆมากอะทุกคนเนี่ย ให้ดูความสโลว์อีกรอบ คือว่าชอบบีบด้านหลังนะ เราให้ดูด้านหน้าว่าบีบแล้วมันจะเป็นยังไง ด้านหน้าไม่ค่อยเก็บรายละเอียดนะ แต่ด้านหน้ามันจะขึ้นเร็วมาก แล้วด้านหน้าจะมีความแห้งแล้วก็สากนะคะ จากการที่ว่าเขาหยอดใส่ได้ว่าแต่ว่าเออมีงานอะไรอย่างนี้นะคะ ก็แบบว่าจะเป็นรูปขนมปังเนาะ ก็จะเล็กๆหน่อยนะคะ อืม นะคะ ก็ อันนี้นะ ก็จะเป็นแบบว่าเออสีส้มแล้วก็กับสีเหลืองนะคะ ก็แบบว่าขนมปังแบบว่าหนามากอะ่ะ แต่ก็คือแบบว่าอันนี้สโลว์กว่านะ แต่อันนี้ปีง่ายกว่านะ <laughs> นะคะ ก็ชอบแตกต่างกันนะคะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวงกุญแจด้วยนะ แต่ปันคิดว่ามันใหญ่เกินไปนะ ก็เลยแกะออกไปแล้วนะคะนะคะ ก็ ก็แบบว่า โอ้ใครมีบ้าง เม้นมาหน่อยนะ แล้วก็น้องปันขอคำถามอีกแล้วนะคะ ใครรู้บ้างว่าไอ้เจ้าขนมปังอันนั้นมันมีสีอะไรนะคะ เดี๋ยวน้องมันปันมีช้อยให้นะคะ ระหว่าง สี สีชมพูกับสีขาว ตัวเลือกที่สองสีส้มกับสีเหลืองค่ะเม้นมาข้างล่างใต้คลิปด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามช่อง PunPun Sunshine ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย